สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับจุนะวันนี้มาอยู่กันที่บ้านนะครับผม ก็วันนี้จุไม่ได้มากับใครมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ เอาไปก่อน1515วันนี้อยู่กับแม่วันนี้อยู่กับแม่นี่แม่ธิดา นี่แม่ธิดาใช่ไหม
แม่ธิดานี่คือแม่ธิดาใช่ใช่
นี่คือแม่ธิดา
ใช่และเจ้า
มาอู้เหนือกันแล้วมาอู้เหนือกันแล้ว วันนี้กลับบ้านในรอบ3 เดือนนะครับก็เลยกะจะจับแม่มาทำคลิปวันนี้ว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับการดูโครงสร้างของผู้สูงอายุซึ่งตอนนี้แม่อายุก็เท่าไหร่ละตอนนี้
77แล้วค่ะ ค่ะ
77แล้วเกิดวันที่เท่าไหร่
เกิดวันที่17 มิถุนา 2485ค่ะ
แล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่
ไม่รู้เลย
ก็77นะครับ17วันที่17นี้ก็จะ78แล้วก็คือถือว่าเป็นผู้สูงอายุละผู้สูงอายุก็อายุเกิน60ปีขึ้นไปก็จะแก่ละเฒ่าละมาเดี๋ยวนี้เฒ่าละ
เท่าแล้วเดี๋ยวนี้
ปัญหาของผู้สูงอายุทั่วไปนะครับปัญหาทั่วๆไปเลยก็คือโครงสร้างเขาจะเสียเกิดจากการใช้งานที่ผ่านการใช้งานมาหนักมากแล้วโครงสร้างของกระดูกที่มีความบางของกระดูกทำให้โครงสร้างกระดูกเขาสูญเสียไปปัญหาหลักๆของแม่ไม่มีอะไรนะครับก็คือเจ็บหลังนะเจ็บคอมีบ้างแต่คอเขาตรงคือต้องเท้าความก่อนว่าสาวๆอ่ะแม่จะเป็นคนที่ สภาพร่างกายเขาสวยมากเขาเป็นพยาบาลเก่าตัวเขาจะตรงยืนตัวตรงเลยว่าเขาดูแลตัวเองดีแต่พอแก่ตัวขึ้นมาคือเป็นไปตามสภาพอะครับโครงสร้างกระดูกเขาก็จะเสียไปหลังเขาจะค่อมนะหลักๆคือหลังเขาจะค่อมแต่ข้อดีของเขาคือเขาไม่เจ็บเข่าเพราะเขาผอมตัวเล็กลืมกินข้าวบ่อย เข่าเขาก็เลยไม่เจ็บอันนี้คือข้อดีของเขาทีนี้เรามาดูกันว่าโครงสร้างของผู้สูงอายุแบบคุณแม่ธิดาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ยืนสิยืนสิ
ขึ้นส่ง
ถือกระเป๋ามาทำไมเนี่ย
กลัวมันหา
นี่คือโครงสร้างของคุณแม่ธิดาถ้ามองกันดีๆนะครับตัวจะเอียงเห็นไหมถ้าผมทาบอยู่ข้างหลังจะเห็นว่าตัวเอียงไหล่เอียง ใช่ไหมครับ โครงสร้างร่างกายเขาก็จะเอียงไปหมดมันเกิดจากการตึงและการหย่อนของกล้ามเนื้อที่ไม่เท่ากันส่วนหนึ่งพอหันด้านข้างใช่ไหมครับพอดูจากด้านข้างหลังเขาจะค่อมอันนี้คือถือว่าค่อมน้อยแล้วนะในผู้สูงอายุนะครับส่วนบางคนนี่เขาอาจจะค่อมไปเลยมีปูดขึ้นมาเลยนะฮะเพราะนี้คือก่อนหน้านี้ค่อมหนักกว่านี้ตอนนี้เริ่มดีขึ้นละเนาะตอนนี้เริ่มดีขึ้นละ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปัญหาพอหลังค่อมเสร็จปุ๊บมันก็จะเกิดปัญหาเกี่ยวกับพวกคอบ่าไหล่ที่เขาปวดมากแต่ตอนนี้ปัญหาข้างล่างก็จะเป็น ปัญหาของหลัง นะครับหลังโครงสร้างหลังด้านล่างตัวนี้มันคือกระดูกสันหลังที่ไม่มี ซี่โครงเกาะอยู่มันคือกระดูกสันหลังเพรียวๆแล้วมีกล้ามเนื้อครอบอยู่เพราะนั้นอาการบาดเจ็บของแนวกระดูกสันหลังตัวนี้มันจะเกิดขึ้นง่ายมากถ้าเกิดทำงานแบบไม่ระวัง เพราะงั้นเนี่ยคุณธิดาเนี่ยครับเขาจะปวดหลังบ่อยมากเราก็เลยต้องมีการนวดและบำบัด หลังให้คุณธิดานะครับ ส่วนขาและเข่าสะโพกเนี่ย ตามปกติของผู้สูงอายุจะมีการติดขัดอยู่แล้วเนื่องจากการทำงานที่หนัก 1 ทำงานหนัก 2 นั่ง นิ่งๆเฉยๆไม่ทำอะไรไม่มีการบริหารใดๆทั้งสิ้นนะครับ ส่วนขาและเข่าเนี่ยเข่าผู้สูงอายุบางคนจะมีการหนีบเข้ามาเขาเรียกว่าน็อกหนี ผู้สูงอายุบางคนจะมีการโก่งออกไปนั่นคือการเสื่อมของโครงสร้างกระดูก นี่คือจุดหลักๆที่เราอาจจะต้องเช็คผู้สูงอายุว่า 1 เขามีปัญหาเกี่ยวกับโครงสร้างพวกนี้หรือเปล่าโครงสร้างพวกนี้ อาจจะทำให้พวกเขาปวดกล้ามเนื้อพอปวดกล้ามเนื้อเสร็จปุ๊บ มันก็จะทำให้เขารู้สึกไม่สบายตัวนอนไม่หลับ นะครับส่วนหนึ่งก็คือไม่สามารถที่จะปรับโครงสร้างเขาให้เหมือน สาวๆให้กลับไปเหมือนตอนวัยรุ่นปรับโครงสร้างให้ ได้เป๊ะขนาดนั้นนะครับส่วนที่เราพอจะทำได้ก็คือการคลายกล้ามเนื้อและการทำให้เขาขยับพวกจอยข้อต่อให้ง่ายขึ้นแล้วบรรเทาอาการปวดให้เขาเล็กลงเสริมบ้างได้เล็กน้อยแต่คิดว่าคงจะเสริมไม่ได้มากเพราะว่ารุ่นนี้แล้วเนาะมันก็ อาจจะทำให้ร่างกายดีขึ้นยากหน่อยแต่จะทำยังไงให้เขารู้สึกสบายแล้วกระฉับกระเฉงแข็งแรงแบบนี้นานๆชูแขนดิเฮ้ยจ้ะ โอ้โหหมุนแขนว้าวโอ้โหนี่โอ้โห แข็งโจทย์แข็งโจทย์บอกเลยนี่ พอไม่ต้องโชว์มาก บอกเลยว่าแข็งแรงคือนี่คือสภาพร่างกายของคนที่แข็งแรงมากครับเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านอาจจะลองเช็คคุณย่าคุณยายคุณแม่ที่อยู่ที่บ้านได้นะครับว่า ความแข็งแรงของแกนกลางลำตัวหรือกระดูกสันหลังโครงสร้างของเขาผิด ไปหรือเปล่า จากนั้นเราค่อยมาดูกันอีกทีว่าเราควรจะแก้ปัญหากันตรงไหนคลิปนี้ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยู่ทางบ้านอยากจะดูว่าโครงสร้างของผู้สูงอายุที่อยู่ที่บ้านเป็นยังไงแล้วเราจะเช็คได้ว่าถ้าเกิดผู้สูงอายุบอกว่าเอ้ยเจ็บหลังปวดคอบ่าไหล่ปวดขาปวดเข่าสะโพกเขาเป็นได้ยังไงก็มาดูตรงโครงสร้างเขาเขาปวดคอบ่าไหล่เกิดจากหลังเขาค่อมหรือเปล่าหลังเขาค่อมเกิดมาจากอะไรหลังเขาไม่แข็งแรงและกล้ามเนื้อด้านหน้าตรงส่วนหน้าตรงนี้ครับเขาเกิดอาการตึงแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะทำยังไงเขาปวดหลังมันอาจจะเกิดจากหลังเขาตึงกล้ามเนื้อหลังเขาตึงเกินไปเขานั่งทำงานเยอะเขาก้มยกของอะไรหรือเปล่าเขาก็อาจจะเกิดจากขาเขาตึงกล้ามเนื้อขาตึงนะครับทำให้เขาเจ็บเข่า นะเพราะฉะนั้น ปัญหาพวกนี้เราสามารถเช็คได้ง่ายๆแล้วในคลิปต่อไปเราค่อยมาดูกันครับว่าเราจะแก้ปัญหาพวกนี้กันยังไงดีสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับส่วนผู้สูงอายุที่อยู่ทางบ้านนะครับใครมีผู้สูงอายุที่อยู่ทางบ้านแบบแม่ผมเนี่ยครับ ไม่ค่อยอยู่นิ่งหรอกเขาชอบทำอะไรไปเรื่อยเดี๋ยวก็ไปสวนเดี๋ยวก็ไปนั่นไปนี่เขามีปวดตัวปวดร่างกายได้อยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าเราก็ควรจะปล่อยเขาไปครับ เขาอยากทำอะไรปล่อยเขาทำครับ ให้เขามีความสุข ให้เขามีความสุขอยู่กับสิ่งที่เขาอยากจะทำผู้สูงอายุทุกคนไม่อยากเป็นภาระครับ คนนี้ก็ไม่อยากเป็นภาระลูกหลาน เพราะฉะนั้นเราเป็นลูกเป็นหลานเราก็มีหน้าที่ช่วยเหลือ ให้เขาสามารถใช้ชีวิตให้ปกติที่สุด เจ็บป่วยมากก็แค่บีบจับนวดแก้ไขตามอาการเขาส่วนเขาอยากจะทำอะไรก็ต้องปล่อยเขาไปให้เขามีความสุขครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีค่ะ
นั่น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 